มา ฟังเรื่องราวประสบการณ์สยองขวัญจากสายของคุณผู้ฟังทางบ้านเรื่องสดๆกันดีกว่า คุณเป็ดเมื่อสักครู่เนี่ยติดต่อไม่ได้ตอนนี้ติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะคุณเป็ดเนี่ยปัจจุบันอายุ 44 ปีนะครับแล้วก็คุณเป็ดเนี่ยมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับเกิดขึ้นที่ทำงานนะในจังหวัดนครราชสีมานะครับเรื่องนี้เนี่ยผ่านมาได้สัก 5 ปีแล้วครับคุณผู้ฟังนะครับนะคุณเป็ดให้ชื่อเรื่องนี้ว่าพี่ขอบคุณนะฮะส่วนเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวเรามาติดตามฟังเรื่องนี้กันดีกว่านะครับตอนนี้คุณเป็ดพร้อมอยู่เป็นที่เรียบร้อยนะครับสวัสดีครับคุณเป็ด
ครับสวัสดีครับ
นะครับคุณเป็ดครับเมื่อสักครู่เราติดต่อกัน ดูเหมือนจะเคลื่อนกันนิดเดียวเองนะ ฮะตอนนี้คุณเป็ดโทรศัพท์มาจากที่ไหนนะครับเนี่ย
ครับผม ที่โคราชครับ
ที่โคราชคุณเป็ดเสียงคุ้นๆเนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยคุยกันไหม
ใช่ครับคุยผมเล่าครั้งแรกนี่เข้าเล่ากับคุณเก่งเลยครับ
ที่เจอที่โรงพยาบาล
อ่า
ใช่ไหมใช่ไหม
เล่าครั้งแรกนี่เล่าที่ทำงานโรงพยาบาลครับแต่ว่า
อ่า
ครั้งแรกที่เล่านี่จะเป็นตอนที่ทำงานอยู่
ที่สมุทรปราการที่โรงงานแต่คือตอนที่นั้นคุณเป็ดทิ้งท้ายไว้เรื่องของผู้หญิงที่อยู่ในห้องพักที่โรงพยาบาลนึกใช่ไหม
สมุทรปราการนะครับ อ่าใช่ใช่ใช่ครับที่ใช่ครับจำได้ด้วยผมจากโศกอะครับ
เออ ใช่ใช่ผมจำได้ผมจำได้นะครับคุณเป็ดสบายดีนะ
ใช่ใช่ครับ ครับสบายดีครับ
นะครับแล้วตอนนี้ผมถามนิดเดียวเลยครับที่โคราชฝนตกไหม
ครับ โอ้โห3 วันแล้วครับ
3 วันแล้วคือไม่ตกหนักเลยใช่ป่ะ
ตกดีมาก ตกทุกวันเลยครับ
โอ้ยดีดีจะได้ดับร้อนจะได้ดับร้อนนะฮะ
ครับผมตอนนี้จนแบบน้ำเยอะไปหญ้าเขียวเลยครับ
อ่าดีครับนะแต่ก็ต้องระวังนะโคราชในฝนตกหนักๆไม่ได้เลยน้ำท่วมเลยนะ
ใช่ครับตรงโดยเฉพาะตรงเซฟวันนะครับน้ำท่วมเยอะมาก
ใช่ใช่นะฮะ
ใช่ครับ
โอ้แต่แปลกเนาะตรงนั้นน่ะคือดูจากอ่ะเราก็ไม่ใช่คนถิ่นเนาะแต่ขับรถไปเราก็มีความรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นที่ดอนนะไม่ใช่ที่ลุ่มนะ นะแต่พอทำไมถึงตรงนั้นมันกลายเป็นที่ลุ่มได้ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ <laughs> ใช่ครับ
เออเออเออนะฮะแล้วก็ตลาดเซฟวันผมไปเดินกันมาละสนุกมากของขายเยอะมากแล้วก็มีแฟนเดอะช็อคเนี่ยขายของอยู่ที่นั่นเยอะเลยทีเดียว
ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับ
นะครับได้เลยคุณเป็ดมาว่าถึงประสบการณ์เรื่องนี้ดีกว่านะครับนะเรื่องราวของพี่ขอบคุณเนี่ยครับย้อนกลับไปเมื่อ5ปีที่ผ่านมานะครับเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเป็นไงคุณเป็ดเชิญเลยครับ
ครับ ครับผม ครับอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เล่าเกี่ยวกับที่ทำงานปัจจุบัน
อืม
เนาะครับของเกี่ยวกับโรงพยาบาลนี่แหละ
ครับ
อ่าเดี๋ยวผมนึกนิดนึงเนาะครับเพราะมันก็นานอยู่แต่ว่ามันพอดีมันมีเรื่องนี้มันเข้ามาพอดีผมไปที่หมู่บ้านนั้นมา
อืม อ่า
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็เลยนึกเรื่องนี้ได้
ครับ
ครับผม ก็คือผมขอเกริ่นเล่าเรื่องเกี่ยวกับการทำงานก่อนนะครับคือ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเวลามีเหตุเนี่ยจะต้องมีคนโทรแจ้งที่1669นะครับ
อืม
ไปที่ศูนย์ศูนย์นี่จะอยู่ในตัวจังหวัดเนาะ
อืม
แล้วก็เขาก็จะแจ้งลูกข่ายคือโรงพยาบาลในอำเภอนั้นๆที่เกิดเหตุ ครับผม
ครับผม
โดยที่มีคนแจ้งเข้าไปเพื่อเขาจะแจ้งโรงพยาบาลว่าตรงเกิดเหตุตรงนั้นตรงนี้นะอะไรประมาณนี้
อืมอืม
คราวนี้ เข้าเรื่องในวันนั้นนะครับคือเราเป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าโรงพยาบาลเล็กบางอำเภอ
ครับ
ซึ่งบางอำเภอเนี่ยโรงพยาบาลเล็กจะมีหมอแค่คนเดียว คือเกิดเหตุบางทีเขาออกไม่ได้เขาก็จะให้โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่ามีหมอเยอะกว่าออกช่วย ครับพอถือพอเข้าเรื่องนะครับพอดีวันนั้น
อืม อืม
ศูนย์เขาแจ้งมาที่ โรงพยาบาลเล็กๆแห่งหนึ่ง ว่าเกิดเหตุมีคนแจ้งว่ามี ผูกคอตาย
ครับ
ก็เลยแจ้งว่าให้ทางโรงพยาบาลออกไปช่วยชันสูตร
อืมๆ
นะครับออกไปช่วยชันสูตรก็คือคราวนี้โรงพยาบาลที่ประจำอำเภอนั้นน่ะพอดีว่ามีหมอขึ้นเวรแค่คนเดียวคือไม่สามารถออกได้ ก็เลยให้ทางโรงพยาบาลที่ผมอยู่น่ะออกช่วย คือจะมีกู้ภัยไปแล้ว
ครับ
ตอนนั้นประมาณ ตอนที่แจ้งมาประมาณ6 โมงเย็นนะครับ
อืม
เนาะ ครับ6 โมงเย็นมันก็โพเพใกล้จะค่ำแล้วคราวนี้ ทางกู้ภัยของอำเภอนั้นออกไปแล้วแล้วก็จะมีตำรวจออกไปดูเพราะกลัวเป็นการฆาตกรรมนะครับ
ครับ
แล้วคราวนี้ทางโรงพยาบาลเราก็จะมีชุดออกไปช่วยคือไปช่วยคือมีหมอมีเวชกิจแล้วก็มีผมคนขับรถ ไปซึ่งจริงๆมันไม่ได้เขตพื้นที่เราแต่ว่าคือเขาขอให้เราออกช่วยเราก็จะออกช่วย
อืม
ลักษณะคือไปหมู่บ้านนั้นเราไปถูก แต่เราจะไม่ค่อยรู้จุดพิกัดว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะประมาณนั้นนะครับ
อืม
อันนี้เราก็ออกจากนี่ไปแล้ว พอดีว่ามันเป็นการชันสูตรนะเราก็คือไม่ต้องเอารถแบบ รถด่วนไปขนคนไข้อะไรอย่างนี้เพราะถ้าเกิดว่าต้องไปชันสูตรที่โรงพยาบาลเราก็จะใช้รถกู้ภัย
ครับ
เอาไปที่โรงพยาบาลเอาเพราะนั้นผมก็เลยเอา
อืมอืม
รถกระบะ4 ประตูคือน้องๆเขาจะได้นั่งสบายด้วยเราก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคิดอย่างนั้นเนาะครับเพราะว่าเราไปชันสูตรเฉยๆ
อืม ครับ
คราวนี้ขับรถไปถึงหมู่บ้านที่เขาแจ้งไว้คือมันเป็นต่างอำเภอแล้ว
อืม
ไปถึงปุ๊บอันนี้เอ๊ะผมก็คิด คือน้องที่นั่งรถไปเขาก็หลับเขาก็คือทำงานมาทั้งวันแล้วก็เพลียนะครับมัน6 โมงก็จะทุ่มแล้วเราไป
อืม
กู้เบอร์กู้ภัยเราก็ไม่มีวอก็ไม่ได้เอามาเพราะว่าปกติรถมันจะมีวอแต่นี้เราเอารถกระบะมา
ครับ อ้อๆ
ก็เลยไม่มีวอนะครับ คราวนี้เราก็นึกได้คือมันจะมีเบอร์ที่โทรเขาแจ้งที่ศูนย์
ครับ
คือเบอร์นั้นอ่ะทางศูนย์อาจจะให้เบอร์เจ้าหน้าที่ที่ออกไว้ว่า ถ้าเกิดเราหาไม่เจอให้โทรกลับไปหาคนแจ้ง
อืม
ครับผมผมก็เลย น้องเขาหลับผมก็เลยเอาใช้เบอร์เราโทรนี่แหละเราก็เลยกดปุ๊บจำได้ว่าเลขท้าย4 ตัวมันเป็น 6767ครับผมก็โทรไปปุ๊บ
อืม
โทรไปครั้งแรก หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้อันนี้คือโทรไปครั้งแรก
ครับ อ้อๆ
ผมคิดในใจเอาละ
เออ
ไม่ใช่แล้วอย่างนี้แล้วเราจะเจอเหตุได้ยังไงเนาะผมก็คิดอย่างเงี้ยนะครับ
เออ อืมๆ
ก็เลยเอ้าตัดสินใจโทรใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ครับ
<coughs> โทรไปครั้งที่สอง
อือฮึ
ลักษณะเสียงโทรศัพท์มันจะเป็นเสียงดัง ตืดแต่ว่ามันจะเหมือนก่อนที่จะมีคนรับมันเสียงเหมือน กดเทปคาสเซ็ตนะครับดังแจ๊ก
อืม
แล้วก็มีเสียงคนรับ
ครับ
ผมก็โทรว่าโทษนะครับผมโทรมาจากโรงพยาบาลอย่างนี้อย่างนี้
เออๆครับ
พอดีผมอยู่ตรงเนี้ย เหตุที่แจ้งไปว่ามีการผูกคอตายมันอยู่ตรงไหนครับ
อืม
เขาก็บอกว่า พี่เลยตรงมาเลยนะครับแล้วจะมีคนยืนรอบอกว่าให้เลี้ยวไปทางไหน
อือฮึ ครับ
ตอนแรกที่ผมงงคือเขารู้ได้ไงว่าผมอยู่ตรงไหน
เออเรายังไม่ได้บอกเลยนี่หว่า
ใช่ครับ
เออๆ
ครับผมก็งงตอนแรกหรือว่าเขาเห็นเราแล้ว ใช่ไหมครับคือมันเป็นรถกระบะจริงแต่มันจะมีป้ายโรงพยาบาลนะครับ
ครับ อืมๆๆ
ตอนแรกผมก็นึกว่าเขาเห็นเราแล้วโอเคครับผมก็ไปตามที่เขาบอกแต่ผมไปปุ๊บ
อืม
เอ๊ะเขาจะเห็นเราได้ยังไงในเมื่อเรายังไม่ถึงทางเลี้ยวเลย
ครับ
พอถึงปุ๊บเขาก็บอกให้ผมเลี้ยวตรงนี้อย่างเงี้ยผมก็เลี้ยวไปปุ๊บก็เห็นอยู่มีน้องผู้ชายคนนึง
อืม
ยืนปุ๊บรอโบก บอกว่าให้เลี้ยวไปทางนะเข้าทุ่งนา
ครับ
เราก็โอ้โหคงจะเป็นน้องเขาคงจะเห็นเราเราคิดเงี้ยน้องก็ยืนโบกให้เราเลี้ยวเข้าไปทางทุ่งนา คือลักษณะศพอ่ะ ก็คือคนที่ผูกคอตายเขาไปผูกคอตายที่กลางทุ่งนา
อื
ทุ่งนาแบบไกลๆไม่ให้คนเห็นเลยครับ
ม ครับ
ครับ คือเส้นทางที่เข้าไปคือทาง เจ้าหน้าที่กู้ภัยที่นู่นอ่ะเขาจะดันคันนานะครับให้เป็นทางรถเข้าไป
อะฮะ ครับ
ครับผมเราก็เข้าไปตอนนั้นก็ประมาณเกือบทุ่มละ ทางกู้ภัยก็เปิดสปอตไลท์
เออ
เปิดสปอตไลท์เพื่อให้เรารู้ว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ
ครับ
พอไปถึงปุ๊บเราผมกับน้องเวชกิจแล้วก็น้องหมอก็เดินไปดูที่ศพ เสร็จปุ๊บอันดับแรกเขาก็ถ่ายรูปเนาะ
อืม
ลักษณะศพห้อยอยู่อย่างนี้อย่างนี้
อืม
คือศพเนี่ยพูดแล้วก็ คือลักษณะน้องน่ะเขาเสียมานานแล้วน่าจะผูกนานประมาณ5-7 วัน
โอ้โฮจริงดิ
ใช่ครับ อืดหมดเลยครับ
เออ ครับ
อันนี้ไม่อยากจะพูดถึง
เออๆ
ความรู้สึกแรกที่ผมเห็นเนี่ย เหมือนคือเรามองไม่เป็นคนแล้วครับเหมือนตุ๊กตายัดนุ่นที่มันแน่นไปหมดอะ
อื้อฮือ
ครับสูงระดับเลยประมาณ2 คนนะครับคือไม่สูงมาก
ครับ
เป็นต้นไม้ที่อยู่ข้างบ่อน้ำ
อา
คราวนี้ก็เลยถามว่ากู้ภัยตอนเนี้ย คือรู้ไหมว่าใครเป็นญาติ
อืม
คือตอนเนี้ยรู้แล้วว่าใครเป็นญาติ
ครับ
พ่อเขายืนร้องไห้อยู่
ครับ
รู้แล้วเป็นลูกตัวเอง คำถามแรกที่เราจะถามเลยคือว่าสงสัยกับการฆาตกรรมไหม
เออ
ก่อนที่เราจะเอาลงมานะครับคือตอนนี้เราถ่ายสภาพแวดล้อมหมดแล้ว
อืม
เราก็จะไปเอาศพลงมาเพื่อชันสูตร ครับคราวนี้พ่อเขาก็บอกว่าไม่ได้สงสัยเกี่ยวกับการฆาตกรรมคิดว่าลูกเขาผูกคอตายเอง
อือฮึ ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ เขาทะเลาะกันพ่อเขาทะเลาะกับลูก ประมาณว่า น้องก็อายุประมาณน้องอายุ23 ปีเนาะพ่อเขาบอกเนี้ย
อาๆ
ทะเลาะกันว่าน้องก็ขอไปทำงาน ในโคราช
ครับ
เพราะว่าเห็นเพื่อนเพื่อนไปทำงานในโคราชแล้วแบบ
อืม
เวลาหน้าเทศกาลอะไรนี่เขามีเงินซื้อของกินมีซื้อโทรศัพท์ใหม่ๆ
อืม ครับครับ
มีแฟนมีอะไรคือน้องเขาน่ะอยู่แต่
อืม
กับนาเพราะว่าพ่อกับแม่มีลูกคนเดียว
เออ
คือไปขอพ่อพ่อก็บอกว่าจะไปทำไมในเมื่อเรามีนาแล้วใครจะทำนาถ้าไปทำงานโรงงานอะไรอย่าง
อืมๆ
พ่อก็เลยบอกว่าก็เลยทะเลาะกันแล้วก็ประมาณน้องก็หายไปตั้งแต่วันพฤหัส
ครับ
ตอนเย็น ก็ พ่อก็คิดว่าน้องคงจะหนีไปทำงานโคราช
อืม
ก็เลยไม่ได้แจ้งความอะไร
อืม
ส่วนไอ้ที่เราไปที่เขามาแจ้งเราไปเนี่ยคือวันพฤหัสอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับก็คือสรุปแล้วก็คือที่ห้อยอยู่เนี่ย
ครับ
น่าจะ1 อาทิตย์
โอ้โฮ อืม
คือสภาพเนี่ยครับ คือตกไม่ได้ครับตกนี่แตกแน่นอน
ครับ
ลักษณะคือพวกผมจะต้องกับกู้ภัยจะต้องเอาถุงขึ้นไปรองแล้วค่อยตัดเชือก
เออ ครับ
ใส่ถุงแล้วค่อยเอาลงมา
ครับ
พอเอาลงมาเสร็จปุ๊บอ่ะพวกผมก็จะดูว่ามีอะไรในกระเป๋ามั่งว่ายืนยันว่าใช่คนนี้จริงไหม
อืม
แต่แวบแรกที่ผมจำได้คือ ชุดที่ ผู้ตายใส่
อะฮะ
น้องที่แขวนคอ
ครับ
คล้ายๆชุดน้องที่โบกพวกผมเลี้ยวทางเข้ามา
เออเฮ้ยขนลุกว่ะเนี่ยเออ อะฮะ
คือเสื้อสีดำ
ๆครับ
กางเกงยีน3 ส่วนแค่สีดำประมาณนั่นคือแต่ว่าลักษณะคือเราดูหน้าไม่ออกแล้วตอนนั้นคือน้องเขาอืดคือแบบลักษณะแบบ
อื้อฮือ อืม
มันบวมหมดเลยเหมือนตุ๊กตายัดนุ่นแบบแน่นไปหมดนะครับ
ครับๆ
ผมก็คิดว่าคนแถวนี้เขาคงใส่คล้ายๆกันละมั้งผมก็คิดอย่างนี้อย่างแรกเลยนะครับ
อืมอืมอะมองโลกในแง่ดี
ใช่ครับ
อะฮะ
แต่อย่างแรกคือพอลงมาปุ๊บผมก็มองหาไอ้น้องคนที่บอกทางมา
ครับ
ครับผมก็มองหาไอ้น้องที่บอกทางมาทำไม
อะฮะ
บอกเรามาถึงนี่ทำไมไม่เข้ามาดู
ครับ
เพราะปกติก็จะมีแบบชาวบ้านไทยมุงอะไรเขาก็มาดูอยู่แล้วเนาะ
อืม
ก็เสียใจคือไม่ได้ไม่สงสัยเรื่องการฆาตกรรมละ
ครับ
นี้ ถ้าไม่สงสัยก็หมอก็จะดูปุ๊บแล้วก็จะเอาศพไปทำพิธีเลยไหมพวกหมอก็จะได้ออก ใบ
มรณบัตรให้อืมอืม
มรณะ ก็ว่าไปครับผมเนาะ ก็โอเค เราก็ว่างั้นแต่ว่า พ่อเขาก็เสียใจคือว่าแบบ คือน้องเขากล่าวว่าจะไม่ให้ใครเห็นเลยครับ
อือฮึๆ
อาทิตย์หนึ่งนะครับแล้วแบบไม่ใช่ว่าแบบ กลางทุ่งนาที่กลางทุ่งนาไกลๆมากๆอะครับ
ครับ
คือต้องแบบเปิดคันแทนาเพื่อเข้าไปแล้ว อย่างแรกผมก็เริ่มคิดแล้ว ก็เลยถามกู้ภัยแล้วใครโทรแจ้งครับ
เออเออ
กู้ภัยก็บอกว่าคือจริงๆอ่ะคือทางศูนย์เขาบอกมาปุ๊บคือเขาคนพื้นที่เขารู้อยู่แล้วว่าอยู่ตรงนี้
อืม
เขาไปถูกได้เลยเขาไม่ต้องโทรกลับไปถามไงครับ
ครับ
แต่ผมไม่รู้ผมโทรกลับไปถามเราก็โอเคทุกอย่างเบ็ดเสร็จปุ๊บปุ๊บปุ๊บกู้ภัยก็ขนไปวัดให้เนาะ
อืม
อย่างเรียบร้อยหมดละเราก็บอกเอาเรียบร้อยแล้วนะครับคุณตำรวจงั้นทางพวกผมเรียบร้อยแล้วพวกผมกลับนะครับเพราะว่า
ครับ
อ่า โรงพยาบาลผมอยู่จากนู่นก็ประมาณ14-15 กิโลก็ไกลอยู่นะครับเพราะมันเป็นทางโค้งตามบ้านนอกนะครับ
อื มๆๆ ครับ
คราวนี้ พอเสร็จธุระก็ประมาณ2 ทุ่มน่าจะ2 ทุ่มกว่าๆละเพราะนั้น
อืม
น้องก็ไม่มีอะไรก็คุยกันเล่นโอ้สภาพขนาดนี้น่ากลัวเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือน้องหมอเขาก็บอกว่าจริงๆอ่ะ ศพใหม่ๆไม่น่ากลัวเท่านี้ว่างั้น
อืม
ครับผมก็ขับกันมาปุ๊บ สักพักหนึ่งน้องก็แบบด้วยความแบบ มันเหลืออีกไกลก็คุยไปมาสักพักเขาก็หลับเหมือนเดิม
ครับ
ว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเขาก็หลับเขาก็เหนื่อย
อืม
สักพักผมก็ขับรถมาแต่ว่าใจผมคิด ว่าเอ๊ะ น้องคนที่บอกทางไปไหนวะ
เออๆๆๆๆ
แล้วทำไมชุดมันคล้ายกันวะอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ด้วยความก็ไม่ได้คิดอะไรมากูคงเขาคงจะเสร็จแล้วก็คงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สักพักครับ คุณเก่งครับ
อือฮึ
มีโทรศัพท์เข้าครับ
ครับ
โทรกลับมาเบอร์ผม
อา
6767
เฮ้ย
เบอร์ที่ผมโทรไป
เออ
ผมก็อึ้งก่อนครับ
ครับ
เขาจะโทรกลับมาหาเราทำไมนึกเมื่อเราอะไรเสร็จหมดแล้ว
อาใช่เพราะว่าเราเป็นคนแค่โทรไปถามทางเฉยๆ
ใช่ครับ
เออ
น้องมันก็หลับอยู่ผมทำไงดีเอารับก็รับวะ
อา ครับ
รับปุ๊บ มันเหมือนเสียงลมพัดแล้วเสียงเหมือนกดเทปคาสเซ็ตเหมือนเดิมครับ
ครับ
ดีดแล้วก็แกรก
เออ
พี่ ขอบคุณครับ
เฮ้ย จริงเหรอพี่
แค่นี้พี่ขอบคุณครับ
เหรอครับแล้วเป็นเสียงเดิมกับตอนที่เราโทรไปถามทางนั้นเปล่า
ใช่ครับ
เหรอ
แล้วผมมารู้ที่หลังคือ
ครับ
วันนั้นที่ เอาศพลงมาปุ๊บในกระเป๋าก็จะมีกระเป๋าตังค์มีอะไรแล้วก็จะมีโทรศัพท์ซัมซุงรุ่นเก่าเครื่องนึง
อืม อืม
ซึ่งแบตหมด
ครับ
ก็เลยถามน้องกู้ภัยว่า เบอร์น้องเขานะเบอร์อะไร
อืม
ลงท้าย6767ครับ
เฮ้ย จริงดิ
ที่ผมสงสัยตั้งแต่แรกแล้วว่าใครเขามาเจอศพได้ครับ อยู่กลางทุ่งนาซึ่งไกลมาก
เออๆๆๆ
โทรเข้าศูนย์นะครับ
อุ๊ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะอุ๊ยนี่ขนลุกหนักเข้าใหญ่เว้ยเป็ด คือ เดี๋ยวนะครับ คือมันจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าคือผี วิญญาณตัวเองโทรแจ้งเหตุ ให้มาเก็บศพตัวเอง
ก็สุดท้ายพี่เข้าใจคุณเก่งเข้าใจไหมครับเพราะว่า
ครับ
พี่ขอบคุณครับ
อืม
หนึ่งอาทิตย์ที่น้องเขาอยู่อย่างนั้น
ครับ โอ้โฮเฮ้ย เครียดเลยว่ะ ถ้าเจอแบบนี้นี่ไม่ไหวเหมือนกันนะ
ผมน่ะอึ้งกว่าครับตอนแรกที่ผมโทรไปที่คือตอนแรกเราหาไม่เจอไงครับ
โอ้โฮ ครับ อือฮึ
ที่ผมโทรไปแล้วครั้งแรกไม่ติดแบบไม่มีสัญญาณผมก็คิดว่าสัญญาณไม่ดี โทรไปครั้งที่สองปุ๊บ
เฮ้ย
เป็นลักษณะที่ผมเล่าให้ฟังว่าเหมือนกดเทปคาสเซ็ตก่อนแกลก
อืม
แล้วถึงตอบว่า แล้วผมถามปุ๊บแล้วน้องเขารู้ได้ไงว่าเราจะไปถึงตรงไหนแล้วให้เลี้ยวตรงไหน
เออ
อันนั้นคือผมสงสัยครั้งแรกเนาะ
ครับ
แต่มาอึ้งขากลับนี่แหละครับ
อะฮะ
โทรกลับมาครับ
ครับ
แล้วพูดแค่ว่า
ขอบคุณครับพี่
พี่ ขอบคุณครับ
โอ้โฮ โอ้โฮ น่ากลัวน่ากลัวมากอะ
<laughs>
โอ้โฮแล้ว
แล้ว
โอ้โฮ
ครับ
ช็อกเลยสินะตอนนั้นคือช็อกเลยใช่ไหมยิ่งมาไอ้ตอนยิ่งมารู้ทีหลังเลยว่านี่คือเบอร์ของผู้เสียชีวิตอะมันยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยนะ
ผม ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ อะฮะ
แล้วคืออย่างแรกคือแบตหมดไงครับ
ใช่
หนึ่งอาทิตย์แบตมันหมด
โอ้โฮ
แล้วเขายืนยันว่าเป็นเบอร์ของผู้ตายเพราะเลขมันจำง่ายได้6767ผมยังจำได้
เดี๋ยว เข้าเท่ากับว่าคือณตอนนี้คือพอหลังจากที่เรามีการเขาเรียกว่านำศพลงมามีการชันสูตรแสดงว่าก็ เป็นญาติก็อาจจะเอาโทรศัพท์ไปชาร์จอย่างงี้ใช่ไหมเป็นไปได้ไหม
ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับ
แล้วเขาก็เลยเหมือนกับ
แต่คราวนี้แต่คุณเก่งต้องเข้าใจนิดนึงนะครับคือว่า
อืม
ผมออกจากเหตุมาเขาก็ต้องวุ่นวายเรื่องงานศพ
ถูกต้องเออ
ครับ คือผมยังไม่ได้กลับถึงโรงพยาบาลเลยครับคือเลี้ยวมาได้หน่อยเดียว แล้วมีสายเข้า
เออ อืม
ที่ผมจำได้เพราะเป็นที่ผมโทรไปมันลงท้ายด้วย6767
โอ้โฮเฮ้ยเดี๋ยวนะคือมันอึ้งอึ้งคือไม่รู้จะเหตุผลคนใดหรือมันจะอะไรก็ตามแต่นะครับแต่พูดได้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่แปลกแล้วก็สยองขวัญมากอะ คือโอ้โฮ ผีโทรมา แจ้งเหตุตัวเอง มีศพอยู่ตรงนี้ๆอะเจ้าที่ไปหาไม่เจอ เป็ดแล้วก็โทรเลยโทรกลับไป
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยกับตำรวจเขาพื้นที่ก็ไปเจออยู่แล้วครับเขาไปเจอเขาแจ้งตรงเนี้ย
เออไม่ก็คือเจ้าหน้าที่ก็คือเป็ดนั่นแหละ
แต่ผมนะผม
อะฮะ
ครับเพราะผมอยู่ต่างอำเภอไงครับคือหมู่บ้านอะไปถูก
ใช่ เออ
แต่เหตุอยู่ตรงไหนเราไม่รู้
อะฮะเจ้าหน้าที่ก็คือเป็ดนี่แหละที่ไปไม่รู้จักอะหาไม่เจออะก็เลยโทรไปที่ศูนย์ก็ไม่ติดโทรไปอีกเบอร์หนึ่ง
มันคือศูนย์นะเขาใช้เบอร์เรามาแล้ว
อืม
หมายเล
นะครับ
ขว่า13คือหมายเลขโทรศัพท์ของผู้แจ้ง
เออ
เราจะมีเบอร์ผู้แจ้งเพื่อจะโทรกลับไปถามว่าเหตุอยู่ตรงไหน
เออ
ลักษณะนั้นนะครับที่ผมอธิบายให้ฟังก่อนว่ามันจะมีคนต้องมีการโทรไปแจ้งที่ศูนย์แล้วศูนย์ก็จะให้เบอร์โทรเรามาเพื่อออกเหตุ
อืม ครับ
ว่าถ้าเกิดเราหาไม่เจอให้โทรหาเบอร์นี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาๆ
ครับ
ๆครับ
อ่าครับผมพอ
โอ้โฮ นะนี่คือเรื่องราว
หลังจากนั้นมันยังไม่จบอะครับ
ยังไม่จบใช่ไหมครับแล้วมันยังไงต่อครับเป็ด
ใช่ครับ ในวันนั้นผมกลับมาถึงโรงพยาบาลนะครับ
อืม
ก็มันภาพมันก็ติดตาเพราะว่าผมก็ไม่เคยเห็นอะไรที่แบบ
อืมอืมอืม
ขนาดเนี้ยคือ7 วันมันก็แบบ สดๆมันยังน่ากลัวเท่า
ครับ
คราวนี้กลับมาคราวนี้ผมต้องอยู่เวรต่อคือผมต้อง standby เหมือนวันนี้ครับแล้ว
อืมอืม
คือเราจะนอนโรงพยาบาลมันจะมีห้องพักเวรเราก็จะอยู่คนเดียวเหมือนเดิมปกติแต่วันนั้นออกจากเขตนี้มาปุ๊บผมก็โอ้
ครับ
รู้สึกใจไม่ดีเลยผมก็เลยเข้า
อืม
ห้องปุ๊บแล้วอาบน้ำท่าเพราะว่า ความรู้สึกเราเหมือนกลิ่นติดตัว
ครับ
เพราะกลิ่นจะแรงมากนะครับ
อืม
กลิ่นติดตัวผมก็อาบน้ำอาบท่าเสร็จ แล้วก็นอนดูทีวีในห้องพัก
อืม
แต่ที่มันผิดปกติคือ กลิ่นมันยังอยู่
ครับ อืม
คือกลิ่นความรู้สึกว่ากลิ่นเหม็นๆน่ะกลิ่นที่มันแบบอย่างเงี้ยมันยังอยู่
อืม ครับ
ผมคิดเอ้า หรือว่าน้องเขาทำมาส่ง
อืม
ผมก็เลยบอกว่าเออ พี่รู้แล้วพี่ถึงแล้วไม่ต้องตามมาส่งแล้วนะครับผมคิดอย่างนี้นะครับ
ครับ
เดี๋ยวยังไงถ้ามีอะไรเดี๋ยวไงพรุ่งนี้พี่ทำบุญไปให้ผม
อืม
คิดในใจอย่างนี้มันก็ดึก แต่สุดท้ายคืนนั้น นอนยังไงกลิ่นมันก็ยังอยู่ครับ
ครับ
ผมก็โอ้นอนพะวงกลิ่นยังอยู่ทั้งคืนเลย
อืม
โอ้นอนก็ไม่ค่อยหลับใจก็ตาแล้วภาพมันคือหลับตาภาพมันยังตา
ครับ
ภาพตาภาพใจโอ้ยังไงเนี่ยคราวนี้เอ้าไม่เป็นไร
อา
ก็พยายามฝืนหลับ ก็ฝืนก็ประมาณตี 3ตี 4ก็เผลอหลับไปแป๊บนึงแล้วก็ตอนเช้ามาก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมขึ้นเวรต่อเนาะ
อืม
คราวนี้เพื่อนๆก็จะมาทำงานกัน หัวหน้าก็มาทำงานอะไรปุ๊บด้วยความที่ว่าเราไปเจอเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะเล่าให้หัวหน้าฟัง
ครับ
หัวหน้าครับเมื่อวานนี้ผมออกเหตุนะครับ ผูกคอตายอย่างนี้ผมกลับมาถึงกลิ่นยังติดตัวกลิ่นยังติดในห้องอยู่เลยครับเนี่ย
อืม อืมอืม
รู้สึกกลิ่นยังเหม็นอยู่เลยหัวหน้าได้กลิ่นไหมครับ
ครับ
หัวหน้าผมหัวเราะเลย โอ้มันหลอนไปเองแล้วแกลืมมะม่วงไว้ในเก๊แล้วมะม่วงมันเน่านะครับ
อืม อ๋อ
โอ้โห ผมเจ็บปวดจริงๆ
ตายตาย ตายเดี๋ยวเนี่ยไอเราก็ตั้งใจฟังเป็ด นึกว่าผีมาหา
ครับ
ไม่ใช่
เปล่าครับเจอมะม่วงเน่าครับ
มะม่วงเน่าเป็ด
โอ้โหครับ
เดี๋ยวนะถ้าพี่ยื่นมือเข้าไม้แล้วไปตีได้นี่จะตีให้มือแตกเลยเนี่ย
ครับ
ทำไมเราเป็นคนแบบนี้เนี่ยฮะ เฮ้ย
แต่วันนั้นผมหลอนจริงๆนะครับคือแบบ
ไอเราก็ลุ้นตามนั่งนึกภาพนึกเฮ้ยเดี๋ยว มันจะเป็นมุมนี้เป็นนี่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวนะเรานะ เอาใหญ่แล้วนะ <laughs> ไปใหญ่แล้วนะเราอ่ะ เออ
มันเป็นยังแต่ตอนนั้นไม่ตลกนะครับคือกลับมาแล้วแบบ
ไม่ตลกอ่ะเข้าใจอารมณ์ว่าฟิลตอนนั้นไม่ตลกเพราะว่ามันเพิ่งผ่านเหตุการณ์มา
ครับ ตั้งแต่ ใช่ครับแล้วคราวนี้มันเจอสายก็มาเข้าโทรกลับมาขอบคุณด้วยครับ
เออเออ
แล้วกลับมาก็คิดเรื่องโทรศัพท์แล้ว
อ๋อ เนอ
ใช่ไหมครับผมกลับมาถึงแล้วผมยังลองโทรกลับไปอีกนะ
ครับ
ยังไงก็ไม่ครับ
อือฮึ
คือพยายามโทรยังไงก็ไม่ติด
<chuckles> โทรก็ไม่ติดเออ
ใช่ครับก็จะเป็นแบบหมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้หมายเลขที่ท่านเรียกอย่างนี้ตลอดครับจะไม่มีแบบก็แก๊กก็แก๊กอะไรอีกแล้ว
นะฮะ ครับ อื มๆๆ ครับ
แต่คราวนี้กลิ่นมันยังอยู่ตอนแรกบุกตายแล้ว
เออ
กลิ่นยังไงก็ไม่หายกลิ่นยังไงก็ไม่หาย
อืม
อาบน้ำก็ไม่หาย
เออ
บอกแล้วก็ไม่หาย
เออ
โอ้ด้วยความ เอาไงเนี่ย
เออ
เช้ามาเจอหัวหน้าเฉลยผมน่ะโมโหกว่าใครด้วยซ้ำว่าเมื่อคืนนอนไม่หลับเลย
เออเออ
เรื่
<chuckles>
องก็ประมาณนี้แล้วครับ
ประมาณนี้นะนะ
ครับผม
เรานี่นะเดี๋ยวนี้เริ่มเก๋านะเรานะ
ครับ
<chuckles> เออมีมาหยอดมุกตอนท้ายด้วยดีดีดีชอบชอบสนุกดีเออ
โอเคครับผมแต่มันเป็นแต่มันเป็นเรื่องจริงครับ
ได้เลยได้เลยเป็ด เรื่องจริง
จริงๆมันก็จะมีเดี๋ยวจะมีพยายามมันก็มีบางทีมันคิดไม่ออกนะครับ
เออ
คือที่คิดออกเรื่องนี้เพราะว่า ประมาณอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไปหมู่บ้านใกล้ๆนั่นแหละแล้วคราวนี้มี
อืม
คนคนป่วยคนนึงบอกว่าให้แวะไปส่งหมู่บ้านนี้หน่อย
อืม
พอไปส่งปุ๊บผมเลยนึกออกโอ้โหเรื่องนี้มีโอ้โหใช้ได้เลยผมคิดในใจว่าใช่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 
ครับ อะฮะ
ก็เลยนึกถึง The Shock ผมฝากเรื่องไว้3 วันไม่ได้เล่า
อา ครับ
สงสัยมันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องเล่าหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
ผมฝากไว้ครั้งแรก น้องไม่โทรติดต่อกลับไปแต่ผมก็เข้าใจแหละอาจจะมีแบบเรื่องเล่าครบแล้ว
อา
พอ วันก่อน ติดต่อน้องติดต่อกลับมาตี 1:30
อืม
ผมหลับไปแล้ว
อา
แล้วเมื่อวานนี้ ผมก็ส่งเรื่องไปปุ๊บน้องโทรมา 4 ทุ่มครึ่ง ผมเหลือเชื่อว่าผมก็หลับไปแล้วครับทั้งที่ผมเป็นคนนอนดึก
อืม
วันนี้ผมเลยตั้งใจมากเลยว่าที่ต้องเล่าให้ได้
เออวาสนาเราตรงกันแหละ
ครับ ครับผมนึกว่าทำไมผมถามปุ๊บบอกว่าเป็นคุณเก่งโอ้โหสงสัยวาสนาเราตรงกันจริงๆอะครับ
อะฮะ ใช่ๆๆนะครับโอเคได้คุณเป็ดขอบพระคุณมากนะครับสำหรับประสบการณ์เรื่องนี้หลอน
ครับผม ครับผม
ตื่นเต้น แล้วหักมุมมากนะครับ
ก็ไม่ผมสยองตรงไหนโทรมา676พี่
<chuckles> อืม
แบบพูดแบบเป็นเสียงธรรมดาเนี่ยพี่
ครับ
ขอบคุณครับ
อืม
แล้วก็เงียบไปเลยอะครับ
อะฮะ
ไม่ใช่ว่าวางสายหรืออะไรนะครับก็เงียบไปเลยอะครับ
ครับผมนะฮะ
ผมจำจนถึงตอนเนี้ยคือแบบโอ้โห
พี่เดี๋ยวพี่รบกวนอย่างงี้ นะครับ
ครับ
เป็ดเดี๋ยวเราขออนุญาตอย่างงี้ได้ไหมครับเดี๋ยวผมให้น้องพังเนี่ยลองถามพอจะจำหมายเลขนี้ได้ไหมแต่มันก็นานพอสมควรแล้วนะ
โอ้จำไม่ได้ครับจำได้แค่สี่ตัวท้ายครับผม
อาจำไม่ได้แล้วนะพังนะ
6767ใช่ครับ
จบนะโอเคนะครับจำไม่ได้แล้วได้ไม่เป็นไรถ้าอย่างงั้นนะครับไว้คราวหน้าไปได้ยินได้ฟังหรือไปเจอเรื่องราวหรือนึกเรื่องไหนออกมาอีกเนี่ยก็โทรมาเล่ากันอีกนะ
ครับ ได้ครับผม
ได้เลยครับคุณเป็ดขอบพระคุณมากนะครับ
โอ้ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับ